เอาละครับสายแรกของเราในค่ำคืนนี้นะฮะเป็นสายของคุณโจ้คุณโจ้ปัจจุบันอายุสามสิบห้าปีคุณโจ้บอกว่านะครับมีประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองครับเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นในโรงแรมแห่งหนึ่งอยู่ทางภาคเหนือแล้วกันย้อนกลับไปประมาณสักสิบหกปีที่ผ่านมาและตั้งชื่อเรื่องว่าสิบหกปีแห่งความหลังแหมชื่อเหมือนชื่อเหมือนเพลงเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้คุณโจ้อยู่ในสายกับเราครับสวัสดีครับคุณโจ้ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่ขวัญ
สวัสดีครับผมคุณโจ้ครับพี่ขวัญขออนุญาตรบกวนนิดนึงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพิ่มเสียงให้ผมดังกว่านี้นิดนึงได้ไหม
ได้ค่ะ
โอเคขอบพระคุณมากดีมากเลยแบบนี้ครับคุณโจ้นะครับคนฟังทางบ้านจะได้ได้ยินด้วยเนาะ
โอเคไหมคะ <laughs> ได้ค่ะพี่
ครับก่อนอื่นเลยถามก่อนคุณโจ้โทรศัพท์มาจากตรงไหนคะ
ค่ะ ภูเก็ตค่ะ
ภูเก็ต ถามเรื่องราวของพายุฝนก่อนเป็นยังไงบ้างภูเก็ต
ค่ะ ตอนนี้ก็สงบปกติแล้วค่ะภูเก็ตไม่โดนเยอะเท่าไหร่ค่ะก็มีฝนตกนิดหน่อยก็โอเคไม่ไม่ไม่ร้ายแรงค่ะ
อืม โอเค โอเคไงก็ยินดีด้วยที่ไม่โดนอะไรหนักๆเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมโจ้พี่ขวัญถามก่อนนะครับว่านี่เป็นครั้งแรกไหมที่เราคุยกัน
ค่ะ ใช่ครั้งแรกตื่นเต้น
<laughs> เอาอย่างนี้ ค่อยๆเล่าไม่ต้องรีบนะ
<laughs> ได้ค่ะได้ค่ะ
นะครับ สิบหกปีที่ผ่านมาเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นครับเชิญเลยครับ
ค่ะก็คือว่าเมื่อประมาณสิบหกปีที่แล้วนะคะคือ
ครับ
โจ้กับแฟนนะคะเอ่อคือเราไปเที่ยว ด้วยกันทางภาคเหนือค่ะ
อือฮึ ครับ
แล้วก็คือแฟนเนี่ยจะเป็นคนที่จัดการเรื่องการจองห้องพักไปเที่ยวโปรแกรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อือฮึ
ก็เจ้าก็แค่ตามไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เสร็จแล้วก็คือวันนั้นอ่ะไปเช็คอินก็คือพอไปถึงที่โรงแรมอ่ะประมาณเกือบสองทุ่มอะค่ะ
ครับ ครับ
ไปถึงที่โรงแรมก็โรงแรมก็โอเคอะค่ะคือแบบโรงแรมสวย
อืม
น่าจะประมาณสักสี่ดาวได้อะค่ะประมาณค่ะ
โอ้อ๋อครับ
ใช่เอ่อแล้วก็ทีนี้ก็คือตอนที่เข้าไปเช็คอินอะไรก็คือปกติทุกอย่างพนักงานก็น่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พอไปส่งเข้าที่ห้องก็ปกติห้องก็สวย
ครับ
สวยอะค่ะคือแบบอ่าโอเคอะไรอย่างเงี้ยแต่คือเพราะความที่แบบว่าเราเดินทางมาทั้งวันนะคะก็คือเหนื่อยก็คือแบบว่าเออรีบอาบน้ำออกไปหาทานข้าวกันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ครับ
ก็เลยแบบว่า พอ ก็ออกไปไปทานข้าวอะไรกันแล้วก็เสร็จแล้วก็คือแบบไปนั่งดื่มชิลๆไปเจอเพื่อนนัดเจอเพื่อนกันอะไรเงี้ยค่ะก็คือก็นั่งดื่ม
อืม อืมอืม ครับ
ก็ ประมาณตีหนึ่งอะค่ะก็พากันกลับมาที่โรงแรม
อะฮะ ครับ
แล้วก็ความที่เราแบบว่าคือแบบโจ้แบบเหนื่อยอะค่ะพี่เราแบบเราก็ดื่มมาสามสี่ขวดด้วยอะไรเงี้ยก็แบบโอ๊ยขี้เกียจอาบอะเมื่อก่อนเมื่อกี้ตอนออกไปก็อาบแล้วว่าคือไม่ได้เราไม่ได้ไปทำไปเล่นอะไรที่มันเปื้อนอะไรเงี้ยเลยแบบโอ๊ยพรุ่งนี้เช้าค่อยอาบแล้วกัน
อืมอืม อืม
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อ่าก็เลยแบบว่าก็เลยล้มตัวนอนลงไปเลยแล้วแบบความที่เราเพลียค่ะก็เลยแบบ เหมือนกำลังจะเคลิ้มๆหลับอะค่ะ
ฮะ
อ่าแล้วเสร็จแล้วมันก็เลยแบบ รู้สึกที่พี่ขวัญเคยไหมคะที่แบบเวลาพี่ขวัญนอนหลับอยู่บนท้ายรถที่แบบแล้วเวลารถมันลงสะพานนะคะพี่
อืมอืมอืม
อาการที่มันจะแบบว่าวูบอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหมือนกับเหมือนกับอารมณ์อารมณ์เหมือนกับเล่นรถไฟเหาะ
อ่าเหมือน
แล้วพุ่งพุ่งลงหรือว่านั่งนั่งรถอยู่แล้วลงเนินเร็วๆมันจะมันจะเสียววูบเสียวท้องน้อยขึ้นมาอ่าอย่างนั้นนะอ่า
อะไรประมาณนั้น อ่าใช่ค่ะ อ่าใช่ค่ะมันมันจะมันจะ วูบลงไปอย่างนั้นนะคะ
ครับ
แล้วเสร็จแล้ว มันก็รู้สึกแบบ
เออ
เอ้ยทำไมเรารู้สึกมันวิววิวว่าอะไรเงี้ยคือแบบ
อืมอืมอืม
เอ๊ะมัน อะไรเราเป็นอะไรอะไรเงี้ยก็แบบ
ครับ
ในใจก็คิดว่า เอ๊ะ อันนี้หรือเปล่าที่อาการที่เขาเรียกว่าผีอำอะไรเงี้ยคือเหมือนเหมือนคล้ายว่าเราคุยกับตัวเองอะค่ะ
อืม ครับ
อ่าเหมือนเหมือนเราคุยกับตัวเราเองว่าเอ๊ะมันอันนี้ใช่อาการของคนที่โดนผีอำไหม
อืม
ก็ จังหวะที่กำลังคิดอะค่ะพี่มันมีความรู้สึกเหมือนว่ามีใครมาจับแขนเราอะ
อืม
มาจับจับแขนเรา
ครับ
แล้วแบบเขาแบบเฮ้ยอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
อืม
ก็แบบเฮ้ยสวดมนต์ละกันอะไรอย่างเงี้ยคือที่ที่ที่จำได้เหมือนสติเราประมาณว่าเฮ้ยเท่าที่เคยได้ยินเขาเล่ามาถ้าเกิดโดนผีอำอ่ะให้สวดมนต์
อืมอืม ครับ
แล้วก็เริ่มเลยแบบสวดมนต์แต่แบบว่ามัน ไม่รู้สิแบบอาจจะแบบสวดผิดสวดถูกอะไรเงี้ยคือ
ฮะ
แล้วแต่เราได้ยินแต่เสียงนะตอนแรกคือยังไม่เห็นตัวคือได้ยินแต่เสียงมาแบบว่าหัวเราะอะค่ะเสียงหัวเราะ
ครับ ครับ
เสียงหัวเราะเอ้ยสนุกดีสนุกดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็แบบ เฮ้ยเสียงใครวะเราก็เหมือนกับว่าเราหันไปมองแฟนเราเงี้ยแฟนเราก็นอนหลับ
อืม
ไม่อะไร
อืม
แล้วเสร็จ ก็เลยบอกเหมือนกับว่าเอ้ยเราหลับตา เราแบบลองตั้งสติที่อะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเสร็จแล้ว
อืม
มันก็หายไปอาการนั้นก็หายไปก็แบบ เหมือนแบบเราลืมตาขึ้นมาเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะเราเราเราฝันไปไหมหรืออันนี้เราตื่นแล้วอะไรเงี้ยพี่
ครับ อืม
ก็เหมือนกับว่า ทบทวนอ่ะ เราก็รู้อ้าวเราตื่นนะตอนนี้เราตื่นเราตื่นจริงๆอะไรเงี้ยก็ยังแบบไปเอื้อมมือไปจับแฟนนะคะ
อืม
อ่าอ่าโอเคแฟนก็หลับอยู่ก็เลยเหมือนเขย่าอ่ะ
ครับ
ยูแบบ ยูโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแฟนโจ้เป็นฝรั่งนะคะก็คือแบบอ่ายูโอเคไหมอะไรอย่างงี้
อืมอืม ครับ เออ
เขาบอกอืมโอเคโอเค you เป็นไรทำไม you ตื่นอะไรอ๋อไม่เป็นไร you หลับไปเลยละกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วมานอนนึกเอ๊ะเมื่อกี้อาการที่เราเป็นเมื่อกี้มันมันคืออะไรเราฝันไปหรอหรือว่ามันเกิดขึ้นกับเราจริงๆ
อืม อืม
คือคือจังหวะนั้นนะคือเจ้าแบบเหมือนจะตื่นเต้นมากกว่าว่า เฮ้ย อันนี้คืออาการของของคนโดนผีอำหรอมันเป็นอย่างนี้หรอหรือว่าเราเราฝันไปเราคิดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
อืม อืม ก็คือพยายามจะทบทวนสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นพยายามวิเคราะห์หาสาเหตุอะไรอย่างเงี้ยครับอืมอืมอืม
ใช่คือ ใช่แล้วคือ ค่ะ ก็เราก็มานั่งคิดถามว่าเราเมาไหมเรานอนทับเส้นตัวเองไหมมันก็ไม่นะคะพี่เพราะว่าโจ้ก็แบบว่า
เออ เออ เออเออ
นี่เราตื่นอยู่นะเราตื่นอยู่แล้วเราก็ไม่มีอาการแบบว่าถ้าเราคนเราถ้าเรานอนทับแขนเนี่ยมันต้องมีแบบอาการเป็นเหน็บชาตามมืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
เออ อ่ะ ถูกต้อง
อ่าแต่อันนี้คือก็ไม่มีอาการอะไรเลยคือแบบปกติดีทุกอย่าง
ครับ
เราก็เลยมานอน นอนแบบเออพยายามข่มตาให้หลับ
อืม
แต่จังหวะที่เรากำลังคิดอยู่อะ ไอ้ที่มันเกิดกับเราเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นเรื่องจริงหรือว่าเราเราเราคิดไปเอง
อือฮึ
จังหวะที่กำลังจะหลับตาน่ะพี่อาการนั้นมันมาอีกรอบนึง
อืม
มันแบบวูบมาไงพี่เหมือนมันหลุดออกมาอีกมิตินึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
อือ ๆ ๆ
แล้วเสร็จแล้วแบบว่า ทีเนี้ยหนูเห็นเป็นเงาเลยคือเพราะว่าหนูจะไม่ทันได้หลับตาพี่
อา ๆ
แล้วคือในห้องห้องเจ้าคือจะมันมันจะมืดเพราะว่าเราปิดไฟไม่ได้เปิดไฟ
ครับ ครับ
แล้วมันก็จะมีแค่แบบว่าแสงลอดมาจากทางอ่าด้านนอกด้านนอกอ่าผ้าม่านอ่า
อือฮึลอดผ่านประตู หน้าต่างอืม ๆ ๆ
ค่ะ
ครับ
มันก็จะแบบคือคือเห็นเลยว่าเป็นเป็นเป็นผู้ชาย
ฮะ
เป็นผู้ชาย
อืม
คือมานั่งอยู่ข้างเตียงอะค่ะพี่คือแบบอ่าขอบเตียงที่ที่โจ้นอนใช่ไหมคะคือเขาเขามานั่งมานั่งแล้วก็แบบว่าเอามือมือเขาอะค่ะพี่เคยเห็นในละครไหมที่ว่าเวลาพระเอกเขาจะจับจับนางเอกปั้มอะค่ะเหมือนจับจับข้อมือเราอะค่ะสองข้าง
อะฮะ อืม ครับ ครับ
จับเน้นลงไปแล้วเขาก็พูดแบบว่า สวดอีกสิ
อ๋อ
ฉันชอบ
เหรอ
แล้วก็แบบหัวเราะเบาๆอะไรเงี้ยเหมือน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 คนที่แบบเหมือนเขามาหยอกเราอะค่ะพี่
เออๆ
เหมือนเหมือนแบบเวลาเขาหยอกกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็แบบตกใจเหรอเฮ้ย ของจริงเหรอเนี่ยอะไรเงี้ยคือพี่คือตอนนั้นคือแบบหนูเริ่มตกใจแล้วแบบเพราะหนูเห็นเป็นเป็นตัวเป็นตนเลยว่าเป็นผู้ชาย
เออๆ ครับ
ผอมๆคือ ไม่เห็นนะคะว่าไปใส่เสื้อสีผ้าอะไรอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้เห็นเป็นอะไรกันคือแบบ
อะฮะ อะฮะ
คือพี่เห็นเวลาพี่เห็นคนใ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 นมุมมืดอะค่ะพี่เห็นเป็นเงาคนมุมมืดอะแต่ว่า
ครับ ครับ
รู้ว่าเป็นผู้ชาย
อือ ๆ ๆ
อ่าแล้วแบบรูปร่างผอมๆสูงๆนิดนึง
เออ เออ
ค่ะนั่งแบบชิดเรามากค่ะ
เออ
แล้วเขายังโน้มตัวมาแล้วแบบกระซิบบอกว่าสวดอีกสิฉันชอบ
โอ้โฮ
อ่าพอโจ้ก็เริ่มสวดที่เขาก็สวดตามเขาก็สวดตามใช่เขาก็สวดตามแบบเราก็ตกใจละเอ้าเฮ้ยทำไมมันไม่ได้ผลล่ะเฮ้ยทำไมเราเราสวดมนต์ปกติผีมันต้องกลัวกลัวใช่ไหมอะถ้าเวลาเราสวดมนต์อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม สวดตามเราเออ ๆ เออ ๆ ครับ
แต่เขาไม่เขาเขาสวดตามเราด้วย
อ๋อ
อ่าแล้วเสร็จทีนี้ก็แบบ เฮ้ยยังไงอะเริ่มกลัวละ
อ๋อ ตอนแล้วตอน
ตอนแรกแบบ
ตอนที่เขาสวดตามเราเนี่ย เขายังยืนจับมือเราอยู่ไหม เอ๊ย เขาเขายังนั่ง
เขานั่งจับมือ
ยังนั่ง ยังนั่งจับมือเราอยู่ไหม?
ใช่เขานั่งนั่งกดมือแล้วเราแบบ
เหรอ?
เราก็ดิ้นนะพี่คือหนูก็ดิ้นนะคือแบบเหมือนดิ้นว่าเฮ้ยให้แฟนเรารู้สึกตัวให้แฟนเราตื่นพี่
เออ ๆเออ
แล้วคือแบบโจ้ดิ้นแรงนะ
เออ
มันในในความรู้สึกเราอะเหมือนกับว่าเตียงมันขย่มพี่เวลาที่พี่พี่ขยับตัวพี่พลิกตัวน่ะ
ครับ
เตียงมันดิ้นเตียงมันขย่มอยู่แล้วอะ
อืม
แต่หนูมองไปที่แฟนหนูคือแฟนหนูมันก็ยังนอนนิ่งเฉยแบบ ไม่รู้อะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบในใจอุ้ย ทำยังไงดีเนี่ยทำไงให้แฟนตื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
ครับ
ใช่แล้วก็นี่แบบว่า ทีนี้แบบ สวดมนต์
อืม
ก็สวดสวดไปเรื่อยๆเขาก็ยังแบบหัวเราะคิกคิกคิกแป๊บนึงเขาก็หายไป
อืม
เขาก็หายไปแล้วก็แบบ เฮ้ยเราก็เด้งลุกขึ้นมาเลยแบบ อะไรอ่ะ
เออ
เมื่อกี้ของจริงใช่ไหมเรายังไม่ได้หลับใช่ไหม
ครับ
คือเรายังไม่ได้หลับคือเหมือนกับว่าเราตื่นเต้นอยู่กับตัวเองที่แบบ เฮ้ย เมื่อกี้มันของจริงนี่หว่าเรายังไม่ได้หลับ
เออ เออ
อันนี้มันจริงๆอ่ะมันมันไม่ใช่มันไม่ใช่แบบเราฝันไปแล้วนะหรือคิดไปเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
ครับ ครับ
ก็แบบ แต่เราก็แบบ ก็นอนก็คือแบบพยายามแบบนอนต่ออะไรเงี้ยแบบเพราะเหนื่อยมากคือแบบเพลียเพราะว่าเดินทางมาทั้งวันไงพี่
เออ ครับ
แล้วก็แบบด้วยฤทธิ์แอลกอฮอล์ด้วยไงพี่แบบตื่นมาด้วยเนาะ
อืม ครับ
มันก็แบบรู้สึกแบบเพลียแล้วว่าไม่ไหวแล้วว่าฉันง่วงอ่ะฉันอยากนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
แล้วเขาก็กลับมาอีกรอบนึงเหมือนเดิมเลยค่ะพี่เหมือนเดิมเลย
เออ เออ มานั่งเหมือนเดิม
แต่ทีเนี้ย ใช่กลับมาแบบมา มามากดแขนเหมือนเดิมจับแขนนั่งกดแล้วแบบเอาอีกเอาอีกฉันสนุกอ่ะฉันชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ๋อ
ทีนี้แบบแต่โจ้แบบ เริ่มเริ่มรำคาญเริ่มแบบเริ่มโมโหแล้วค่ะพี่แบบว่า
ครับ
ฉันเหนื่อยอ่ะฉันฉันง่วงนอนอ่ะฉันไม่ไหวแล้วฉันอย่ามากวนฉันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
เออ
โจก็ คือแบบว่าโจก็เลยสบถไปอ่ะแบบด่าเขาไปอ่ะค่ะพี่เป็นภาษาฝรั่ง
อืมๆครับ
เป็นคำอังกฤษอ่ะหนูด่าเขาไปอ่ะคำหยาบภาษาอังกฤษอ่ะ
อือฮึ ครับ ครับ
เขาก็แบบบึ๊บไปเลยค่ะหายไปเลย
หายไปเลยอ้าวทีสวด
หายไปเลย
ทีสวดปุ๊บเนี่ยคือต้องบอกว่าพอสวดปุ๊บมาสวดอีกสิชอบแล้วสวดตามแต่พอด่าเป็นภาษาอังกฤษหายวับเลย
ใช่ สวด ค่ะ ใช่ใช่ ใช่
เหรอ
คือแบบความอารมณ์ที่แบบโจ๊กโมโหมากแล้วไงคือแบบเฮ้ยทำไมเธอมามาทำกับฉันอย่างนี้คือแบบฉันจะนอนอ่ะเธอจะมากวนฉันทำไมอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ้อๆๆๆ ครับ ครับ ครับ
ก็แบบก็เลยด่าไปเลยด่าไปแบบ
อืม
คำแบบ คำคำคำหยาบนิดนึงอะค่ะภาษาอังกฤษก็ด่าเขาไปเลยแล้วก็แบบ
อะฮะครับ ครับ
เออ ก็เลยแบบ อ่าก็หายไปเลยเขาก็ หายวับไปเลยก็แบบ เออ
เออๆ
แล้วก็เลยแบบนึกขึ้นได้ว่าเอ๊ะตอนเคยตอนเด็กๆอ่ะเคยได้ยินผู้ใหญ่ก็พูดมาบอกว่าถ้าเห็นผีอ่ะให้แก้ผ้า
อ๋อ
ว่าอย่างนี้แล้วตอนที่ก่อนที่โจ้จะนอนนะคือโจ้นอนทั้งชุดเลยคือกลับเข้ามาก็คือล้มตัวนอนเลย
เออ ครับ ครับ
โจ้ก็เลยแบบ จริงไม่จริงไม่รู้แหละแต่ฉันอยากนอนแล้วนอนไม่ไหวแล้วก็เลยแบบ
เออเออ
ถอดเสื้อผ้าเลยนอน
อ๋ออืมๆในห้องเราอะเนาะอยู่กับแฟนน่ะเป็นไรอะเอออะ
ใช่ใช่ค่ะเออก็เลยแบบว่า เออนั่นแหละค่ะก็ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนี่ค่ะตอนนี้
อืม
ก็จนถึงเช้าก็ ตื่นเช้ามาก็ อาบน้ำล้างหน้าเสร็จก็แพลนว่าอาจจะไปเที่ยวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ
ก็ ทีนี้ก็ โจก็เดินไปที่หน้าต่างเนาะบอกเอ้ยขอดูวิวโรงแรมหน่อยละกันเพราะเมื่อคืนมาถึงดึกมันมันมืดมันมองไม่เห็นอะไร
เออ ครับ
อ่าโจก็เดินไปที่ที่หน้าต่างก็ไปเปิดผ้าม่านแบบรูดผ้าม่านมันเป็นแบบหน้าต่างหน้าต่างกระจกที่แบบเป็นหน้าจก กระจกกว้างอะค่ะพี่แบบ
อือฮึ
คือแบบว่าให้เห็นมุม อ่าวิว ทุกมุมที่อยู่ของโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับ
พอเปิดไปปุ๊บมองตรงไปอุ้ยสวยอะวิวสวยโอเคนะอะไรอย่างเงี้ยก็แบบก็กระเถิบเข้าไปก็แบบเอาหน้าไปชิดกระจกอะค่ะพี่แล้วก็มองลงไปข้างล่าง
อา ครับ ครับ
ว่าว่าเราอยู่สูงไหมอะไรเงี้ยพี่พี่รู้ไหมว่าเจอ เจออะไร
เจออะไร
ข้างล่างอะค่ะพี่มันเป็นสุสานค่ะ
เฮ้ย
คือแบบพี่หนูพูดแล้วจะแบบยังขนลุกอยู่เลยคือแบบว่า
เออ
เราก็แบบคือแบบ พูดแล้วขนหัวลุก
สุสานอะไรสุสานไทยคริสต์อิสลามอะไรครับ
ก็ยัง มันเป็นสุสานเอ่อแบบ ของต่างชาติอะค่ะ
อ๋อฝรั่งเหรอ
เป็นของ ชาใช่เพราะว่าที่เข้ามามันจะเป็นแบบเหมือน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 ลูกครึ่งอะค่ะพี่
อ๋อ ครับ
วิญญาณที่เจ้าเห็นอะมันเป็นเหมือนสไตล์เหมือนประมาณลูกครึ่งอะค่ะ
อ๋อ
อายุน่าจะประมาณสักสิบเจ็ดสิบแปดเนี่ยค่ะ
อ๋อ
ประมาณนั้นอะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เป็นผู้ชายคือจำได้เลยรูปร่างรูปร่างยังไงลักษณะแบบไหน
อ๋อ ครับ ครับ อ๋ออ๋อ
แต่ว่าเรามองไม่เห็นหน้าเขาหรอกค่ะว่าหน้าตาเขาหล่อหรือไม่หล่อหรือว่าเป็นยังไงแต่ว่าด้วยท่าทางกับน้ำเสียงเนี่ยคือ เรารู้ว่าเป็นเป็นเป็นแบบเหมือนลูกครึ่งฝรั่งแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเพราะว่าเสียงสำเนียงการพูดไทยแต่ว่าไทยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
ใช่ แล้วมันแปลกที่ว่าคือในในในที่ที่เราสื่อสารกันนะคะเขาไม่ได้พูดภาษาอังกฤษเลยนะคะ
อ่า อืมก็นั่นดีก็ว่าก็ตอนตอนที่โจบอกว่าสวดอะสวดสวดตามชอบสวดดิชอบเขาก็พูดไทยถูกไหม
ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษแต่ว่า มีสำเนียง ใช่ ใช่ค่ะใช่ ใช่ชอบชอบเอาอีกเอาอีกอะไรเงี้ย
เออ อ๋ออ๋อ
เธอสดอีกสิฉันชอบอะไรเงี้ยคือยังจำจำจำได้น้ำเสียงที่เขาพูดมานะคะแบบ
ครับ ครับ
ยังจำน้ำเสียงได้อยู่เลยอะแล้วแบบ
อืม
แบบหายไปตอนที่โจ้แบบว่าโจ้ด่าเขาเป็นภาษาอังกฤษนั่นแหละค่ะมันแบบวับหายไปเลยแล้วแบบมันเหมือนมันหลุดมันเด้งดึงขึ้นมาอย่างเงี้ยแบบ
ครับ
เออไม่ไหวละอะไร
อืม ครับผม อ๋อฮะ
นั่นก็คือแบบเป็นประสบการณ์ที่แบบว่า โจเจอแบบจังๆอะค่ะแบบเป็นอะไรที่แบบ
อ๋อครับ
ครั้งแรกที่แบบว่าใกล้ชิดกับวิญญาณขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ตอนเขาจับมือเราเราก็รู้สึกเหมือนกับคนปกติมาจับแขนจับมือเราเนี่ยแหละ
ใช่ค่ะใช่เหมือนคนปกติเหมือนแบบว่าเหมือนเหมือนเหมือนแฟนเราเวลาหยอกเล่นกันเนี่ยค่ะจับจับข้อมือเรากดไว้อย่างเงี้ยค่ะคือเขานั่งนั่งเหมือนนั่งข้างเตียงหย่อนขาข้างเตียงใช่ไหมคะนั่งขอบเตียง
ถูกไหม อ๋อ อ๋อ ครับ ครับ อืม
แล้วก็โน้มตัวไปแล้วกดแขนเราไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื มครับผม
ใช่
คือตอนแรกตอนแรกมานั่งคิดว่าเอ๊ะทำไมตอนให้สวดสวดบทสวดมนต์แล้วเขาบอกว่าสวดอีกสิชอบแล้วก็สวดตามแต่พอด่าเป็นภาษาอังกฤษ
ใช่ ใช่
เขาไป่
ใช
เราก็นึกว่าตอนแรกเอ๊ะเป็นเป็นวิญญาณชาวต่างชาติหรือเปล่าแต่พอพอมาฟังปุ๊บ
ไม่คือตอนแรกไม่รู้อะไรเลยค่ะใช่
เออมันก็แบบ อืมทั้งหมดมันก็มันก็เฉลยครับ
เพราะว่าความที่แบบว่าโจ้โจ้จะแบบว่าใช่เพราะว่าโจ้จะแบบอยู่กับแฟนตลอดใช่ไหมคะก็คือจะแบบว่าจะคุยภาษาอังกฤษกับแฟนตลอดอะไรเงี้ยคือแบบความที่แบบเรารำคาญแล้วไม่ไหวแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ
ครับ อืม อืมอืมอืม
สะบัดออกไปเลยแบบว่า F word เลยอะค่ะจะ
ครับ ครับผมแล้ว ทีนี้
เอฟ ยู ไปเลย
แล้วทีนี้เราอยู่ในห้องเราเจอต่างๆนานามันต้องมีการดิ้นขยับตัวบ้างละแฟนน่ะรู้สึกตัวไหม
ใช่ ใช่ไม่ค่ะไม่เขานอนเฉยแบบเขานอนเหมือนแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะพี่คือตอนนั้นน่ะหนูแบบเริ่มเริ่มตกใจแล้วมันเหมือนมันเหมือนคล้ายว่าเราแบบ
อืม
เหมือนเราเอามือเหมือนเราพยายามเอามือไปสะกิดเขาแต่มันเหมือนคล้ายว่า เหมือนเหมือนมือจริงๆเราอยู่ที่เดิมแต่ว่าเหมือนคล้ายว่าเหมือนวิญญาณเราไปสะกิดร่างเขาอะไรประมาณนั้นนะคะพี่มันเหมือนแค่ว่า
อ๋อฮะอ๋อฮะ
เหมือนแค่ว่าเราจะเอามือพยายามไปหาเขาแต่ว่ามันมันมันไม่สามารถเอื้อมไปจับมือเขาจับตัวเขาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมแล้วแล้วนี่พอตื่นมาเจอเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นเราเปิดผ้าม่านไปเห็นเป็นสุสานเงี้ย
ค่ะ
เราเล่าเหตุการณ์ให้แฟนฟังไหม
เล่า
เออแฟนว่าไง
เขาก็หัวเราะ
หัวเราะใส่เลย
เขาตอนแรกคือใช่เพราะว่าตอนแรกเขาไม่เชื่อ
เออเออ ครับ อืม
จนเขามาเจอด้วยตัวของเขาเองค่ะพี่เขาถึงเชื่อ
ครับผมเขาเจอกับตัวเขาเองเหรอ
ใช่
ที่นี่ป่ะ
ใช่ค่ะเขาเจอไม่ใช่ที่นี่ค่ะเป็นอีกที่หนึ่ง
เออเออ
ทางภาคเหนือเหมือนกันค่ะแล้วที่เขาเจอแล้วที่เขาเจอนะแรงกว่าหนูอีก
เอาเหรอ จริงดิ
ใช
อ๋อเขาเจอยังไงอ่ะ
่ คือเขาเขาเอาเอาแบบว่าเขาร้องไห้เลยค่ะพี่
เขาเจอยังไงอ่ะอ่ะพี่มีเวลาเหลืออยู่มา
คืออ่าหลังจากที่จบโรงแรมนี้แล้วใช่ไหมคะเราก็ไปต่ออีกอีกจังหวัดหนึ่ง
ครับ ครับ
อ่าพอไปถึงก็คือมันจะเป็นโรงแรมก็สวยเหมือนกันค่ะเป็นโรงแรมแล้วก็มันจะมีเป็นแบบว่าเป็นลำน้ำเล็กๆอะค่ะพี่ลำน้ำเล็กๆที่แบบอ่า
อือฮึ ไหลผ่านโรงแรม
จะไหลผ่านข้างโรงแรมใช่
อืมครับ
ไหลผ่านข้างโรงแรมนะคะแล้วก็ก็จะมีต้นไม้ต้นเดี๋ยวเขาเรียกว่าต้นอะไรนะคะเหมือนต้นอ่าทางเหนือเขาเรียกว่าดอกปีบไหมคะดอก
เออเออ
ดอกปีบที่มันเป็นดอกสีขาวๆของไม่ใช่ต้นปีบติอะไรนะคะกาสะลองอ่ากาสะลองค่ะต้นกาสะลองอะค่ะ
ครับ อ๋อครับ ครับ
อ่ามันก็เป็นต้นใหญ่ๆใช่ไหมคะแล้วเขาก็จะมีแบบว่าทางโรงแรมเขาก็จะแบบผูกชิงช้าไว้อะค่ะกับกิ่งแล้วก็จะอยู่ใกล้ๆกับไอ้ไอ้ตรงตรงไอ้ที่มี
เออ
อ่าลำน้ำไอ้คลองที่ไหลผ่านนะคะ
ครับ โอ้โหวิวดีมากอืมครับ
แล้วหนูก็ไปนั่งใช่สวยค่ะหนูก็ไปนั่งถ่ายรูปกันแล้วเสร็จแล้วเนี่ยตรงด้านข้างโรงแรมอ่ะเขาจะมีเป็นเป็นแบบศาล
ครับ อืม
ศาลแบบ เขาจะทำเป็นศาลเหมือนเหมือนเป็นเหมือนทรงไทยอะค่ะพี่
ครับ
เป็นทรงไทยอย่างเงี้ยแล้วคือด้วยความที่ว่าแฟนหนูเป็นฝรั่งใช่ไหมเขาก็ไม่ค่อยเชื่อเรื่องอะไรพวกเนี้ย
เออ
อ่าตอนแรกเขาก็ไม่เชื่อนะคะพี่เขาก็แบบว่าไปไปพูดประมาณว่าเอ้ยคนไทยนี่งมงายเนาะมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยเสียแบบว่า ทำให้วิวไม่สวยเลยอะไรประมาณเนี้ยค่ะพี่แบบประมาณว่าเอ้ยมาแบบทำไมต้องเอาไว้ตรงนี้เนี่ยดูซิวิวแบบว่าเวลาถ่ายรูปอะไรมาเนี่ยมันดูเหมือนไม่ค่อยสวยเลยเพราะมันมีแบบเครื่องเส้นมีกระถางมีอะไรหลายๆอย่างมีขวดน้ำแดงอะไรอย่างเงี้ยวางอยู่นั้นเต็มอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
เออเออ อ๋อ ครับ ครับ
แล้วเสร็จอ่าหนูก็คุยอ่าเจ้าก็บอกกับเขาว่าเอ้ยอย่าพูดอย่างนั้นดิอันนี้คือแบบว่ามันเป็นมันเป็นธรรมเนียมของคนไทยอยู่แล้วอะไรเงี้ยคือพยายามสอนเขาอะค่ะว่า
ครับ
ไม่ให้พูดอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
เขาบอกว่า ไอไม่เชื่อไอไม่กลัวหรอกอะไรเงี้ยถ้ามีจริงก็มาให้เห็นเลยสิอะไรประมาณเนี้ยค่ะคือแบบพูดพูดเงี้ย
อืม อ๋อครับ อืมอืม
เจ้าแบบว่า เฮ้ยยูอะปากไม่ดีนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
ก็ เดี๋ยวนั้นก็ คือก็ไปออกไปเที่ยวเดินเล่นกันมันจะมีแบบว่าถนนคนเดินอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
แล้วเสร็จอ่า ไปทานข้าวกันแล้วไม่รู้ว่าเขาไปทานอะไรอะพี่เขาก็แบบว่าเกิดแบบคล้ายว่าท้องเสีย
อา
เขาก็เลยบอกว่าฉันขอกลับที่โรงแรมก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเธอเดิน
เออเออ
ที่ตลาดคนเดินเนี่ยเธอเดินเล่นๆไปก่อนเดี๋ยวฉัน
ครับครับ
เสร็จธุระที่โรงแรมแล้วเดี๋ยวฉันจะรีบกลับมาหาเธอละกัน
ครับ
อ่า เขาก็กลับไปที่โรงแรม อ่าถนนคนเดินกับที่โรงแรมเนี่ยมันสามารถเดินไปได้ค่ะพี่เพราะมันไม่ได้เป็นเมืองใหญ่
อืม ครับ
ก็เดินไป แล้วก็เดินเล่นแถวๆนั้นเดินดูของก็แบบเพลินๆนะคะก็นี่
อืม
นึกขึ้นได้อีกทีหนึ่งเอ้าเอ๊ะทำไมดูนาฬิกาก็น่าจะไปน่าจะเกินชั่วโมงแล้วค่ะ
อืม
กลับไปเอ๊ะเป็นอะไรหรือเปล่าเนาะอะไรก็แบบเริ่มแบบเอ้ยเขาเป็นอะไรไหมทำไมไปนานจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบเอ้ยกลับกลับไปดูแกหน่อยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เดินกลับไปที่โรงแรม
ครับ เออ ครับ
แล้วเสร็จกลับไปถึงก็ห้องมันล็อก
อืม
โจ้ก็เคาะห้อง
อา
ก็เรียกชื่อชื่อแฟนนะคะเรียกชื่อแกบอกว่าเออเปิดประตูให้หน่อยอะไรเงี้ยเคาะตั้งนานพี่กว่าแกจะออกมาเปิดตอนแรกโจ้ก็ไม่ได้คิดอะไรเนาะก็คิดว่า
ครับ
you โอเคไหมอะอะไรเงี้ย you
อืม ๆ
ต้องการไปหาหมอไหม you ต้องอะไรไหมทำไม you แบบมาเข้าห้องน้ำนานอะไรเงี้ย
อืม ๆ
คือตอนที่เปิดตอนที่แฟนเปิดประตูแล้วโจ้ไม่ทันได้สังเกตเขาคือความที่เราเป็นห่วงเราก็ยิงคำถามเลยว่า you โอเคไหม you need doctor ไหมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ครับ
เขาโผล่เข้ามากอดโจ้เลยแล้วแบบร้องไห้แบบตัวเขาสั่นแบบเหงื่อเขาแบบตัวเขาแบบเปียกทั้งตัวนะคะพี่แบบเหงื่อ
อืม เออ เหรอ? เออๆครับ
เหงื่อแบบท่วมตัวเลยบอก you เป็นอะไร you you โอเคไหมอะ you
เออ
ไปโรงพยาบาลไหมอะไรเงี้ยบอกเขาบอกไม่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 มันไม่เกี่ยวไม่ไม่อะไรเงี้ยคือฉันโอเค
เออ ครับ ครับ
แล้วเขาก็แบบออกไปข้างนอกออกไปข้างนอกอะไรเงี้ยค่ะแบบจูงจูงมือออกไปข้างนอกไปคือเดินออกมาข้างหน้าหน้าด้านหน้า
ครับ
reception อะไรเงี้ยค่ะเขาก็นั่งลงเขาบอกว่าฉันฉันเห็นแล้วฉันเชื่อแล้วว่ามันมีจริงๆฉันเชื่อแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออๆ ครับ
เขาบอกมีอะไรเล่าให้ฟังหน่อยเขาบอกว่าตอนที่เขากลับเดินกลับมาที่โรงแรมอ่ะคือความที่แบบว่าเขาปวดท้องมากใช่ไหมคะเขาก็รีบเดินกลับไปที่ห้อง
อืม ครับ
พอไปถึงที่ห้องเนี่ยเขาก็เขาจำได้ว่าเขาแค่ปิดประตูไม่ได้ล็อกเขาก็เข้าห้องน้ำไปเลยเพราะเขาคิดว่าเอออาจจะแบบว่าแป๊บเดียวไงคะคือไม่ต้องล็อกห้องหรอกคือแค่แป๊บเดียวถึงแล้วก็จะออกไปหาโจใช่ไหม
ครับ ครับ
เสร็จตอนที่เขากำลังนั่งนั่งทำธุระอยู่ในห้องน้ำอ่ะเขาก็ได้ยินเสียงอ่าตอนแรกเคาะประตูก่อนเขาเขา
อืม
คิดว่าโจเดินกลับตามมาเขาก็เลยตะโกนไปบอกว่าอ่าประตูไม่ได้ล็อกเข้ามาได้เลย
ครับ อืม
อ่าเสร็จแล้วเขาก็นั่งแล้วเอ๊ะเจ้าทำไมเขาก็สงสัยไงว่าเอ๊ะถ้าทำไมแบบเจ้ากลับมาแล้วทำไมโจ้ไม่ส่งเสียงทำไมโจ้ไม่ถามว่าเออใช่เพราะปกติโจ้เป็นคนถามจะเป็นคนที่แบบว่ายูโอเคไหมอะไรเงี้ยจะจะคอยถามเขาตลอดอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อืมไม่ตอบอื ม ๆ ๆ ๆ ครับ ครับ ครับ
เขาก็สงสัยเขาก็เขาก็ตะโกนออกมาเขาก็ถามว่ายูใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ่าที่รักยูใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เงียบ
อืม
ก็ไม่มีเสียงอะไร
อืม
แล้วเสร็จเขาก็บอกว่าเขาได้ยินเสียงเป็นแบบว่าเหมือนเหมือนเหมือนมีคนมาแบบเหมือนมันจะมีอ่าเขาเรียกอะไรมันบังกะโลที่เราอยู่อะค่ะพี่มันจะประดับด้วยแบบคล้ายๆประมาณว่าไม้ไผ่อะค่ะ
ครับ
อ่าเฟอร์นิเจอร์ก็จะเป็นแบบประมาณเฟอร์นิเจอร์ไม้ไผ่อ่า
เออๆ ๆ ๆ
เขาบอกเขาได้ยินเสียงเหมือนคนลากเก้าอี้ที่แบบว่าหน้าโต๊ะเครื่องแป้งอะค่ะพี่
ครับ
อ่าเหมือนเหมือนเหมือนลากเก้าอี้มาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ตอนแรกเขาก็คิดว่าเออโจ้โกรธเขาหรือเปล่าที่แบบว่าเอ้ยเขารีบกลับมาเลยแบบหมดสนุกเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็กังวลอะไรอย่างเงี้ยค่ะเสร็จ
อืม เออ ๆๆๆ ๆ ครับ
พอเขาเสร็จธุระในห้องน้ำเขาเดินออกมาอ้าวไม่มีใครอยู่ในห้อง
อืม
เก้าอี้อะไรก็ยังอยู่เหมือนเดิม
ครับ
แล้วเสร็จเขาแบบอ้าวแล้วเมื่อกี้ใครเข้าห้องอะไรเขาก็ไม่ได้คิดเรื่องผีอะไรเลยนะคะเขาเขาคิดว่าเป็นแค่ว่าเอ๊ะหรือใครแอบเข้ามาในห้องมาขโมยของไหมเขาก็ดูความเรียบร้อย
อืม เออ ๆโจรหรือเปล่าอาๆครับ
อ่าเพราะว่าห้องไม่ได้ล็อกใช่ไหมคะเขาก็
อืม ๆ
ดูความเรียบร้อยมันก็ไม่มีอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออ
แล้วเสร็จเขาบอกว่าไฟในห้องอ่ะมันมันมันจะเป็นเหมือนแบบเป็นโคมไฟอะค่ะพี่เป็นเป็นที่แบบโคมไฟตั้งตั้งกับพื้นแล้วมันก็จะเป็นยาวๆขึ้นมาแล้วก็แบบประดับด้วยกะลามะพร้าวแล้วก็จะมีมีอ่ามีไฟ
ครับ อะฮะ ครับ อืม ๆ ๆ
ไฟอยู่ด้านในแล้วทีนี้มันระเบิดค่ะพี่
อ้าว
มันระเบิด
ครับ
ค่ะมันมันมันเหมือนระเบิดแบบแตกโบ๊ะเลยนะคะแตกโบ๊ะไปเลยแล้วเขาบอกอ้าวเป็นอะไรคือตอนแรกเขาก็ไม่ได้กลัวค่ะเขาก็ไม่ได้คิดว่าอะไรแล้วเสร็จแล้วเขาบอกว่าอ่าห่างตาเขาอะอ่าตรงไอหัวเตียงอะค่ะพี่มันจะมีเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่าโต๊ะหัวเตียงเหรอคะที่แบบว่าอ่าเขาบอกว่าเขาเห็นอะมีคนอะนั่งนั่งยองๆแบบผอมๆเป็นเป็นผู้หญิงแก่ๆแล้วแบบ
ครับ อืม ครับ อ๋อ อืม เอ อ
ผมผมยาวๆแบบเหมือนนั่งนั่งนั่งยองๆแต่แบบยองๆที่แบบว่าเขาว่าอะไรเขาเขาทำท่าแบบว่านั่งนั่งเหมือนคนคนแก่นั่งยองๆอะค่ะหลังโก่งๆแต่แบบนั่งแบบก้มหน้าผมยาวๆหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
อ่าแล้วเขาบอกว่าหน้าตาเขาน่ากลัวมากเลยเธอ
เออ
เขาชี้เขาชี้เขาพูดแต่ฉันฟังไม่รู้เรื่องว่าเขาพูดว่าอะไรแต่เขาชี้แล้วเขาบอกว่าอ่าลักษณะของของผู้หญิงคนแก่นั้นน่ากลัวมาก
ครับ
อ่าน่ากลัวแล้วเขาแบบว่าแล้วเขาก็ตกใจว่าเฮ้ยคนแก่ที่ไหนเข้ามาในห้องได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เออ ๆ
เขากำลังจะแบบว่ากำลังจะถามว่าเอ้ยยูเป็นใครเข้ามาห้องฉันได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คนแก่นั้นหายไปเขาก็เลยตกใจพี่เขาก็เลยตกใจว่าเฮ้ยหายไปไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบเหมือนแค่ว่าเฮ้ยอยู่ไม่ได้ละอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนว่าพยายามจะออกจากห้องแต่ว่าเขาไม่สามารถเขาไม่สามารถขยับตัวได้เหมือนแค่ว่ามีมีอะไรมาล้างขาเขาไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่เขาก็เลยแบบเกิดอาการตกใจเหมือนแบบเหมือนเหมือนคนตกใจเหมือนช็อกอะค่ะพี่แบบ
เออ ครับ ครับ อ๋อ ครับ ครับๆ อืม
เหมือนมันมีอะไรมาแต่เขาก็มองเขาก็ไม่เห็นอะไรนะคะว่า
ครับ
แล้วเขาก็แบบทำไมฉันขยับตัวไม่ได้อะไรเงี้ยแบบเกิดอาการแพนิคแล้วว่าเฮ้ยทำไมฉันมุฟไม่ได้แล้วเสร็จเขาแบบรู้สึกเหมือนแค่ว่ามีคนมีคนมาแบบว่าเหมือนพยายามจะทำร้ายเขาอะค่ะพี่เขาก็แบบเกิดอาการกลัวแล้วคือตอนนั้นเขาบอกเขาไม่รู้ว่าเขาใช้เวลานานเท่าไหร่แต่มันรู้สึกความรู้สึกของเขาเหมือนแค่ว่าเหมือนแค่แป๊บเดียวไม่ไม่ได้นานเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะแต่จริงๆคือเขาหายไปแบบเกินชั่วโมงอะค่ะ
เออๆเออ อื มอืม อา ครับ อ๋อ ครับ
ตอนที่โจ้กลับมาที่เคาะประตูคือเขาบอกว่าตอนนั้นน่ะอ่าได้ยินเสียงเคาะประตูแต่เหมือนแค่ว่าเหมือนเหมือนตัวเขาแบบ
ครับ อืม ขยับไม่ได้อืม
มันแข็งอะค่ะ ใช่ตัวตัวแข็งแล้วแบบขยับไม่ได้แล้วพอจังหวะที่แบบว่า
ครับ ครับ
อ่า ขยับตัวได้อะเหมือนเหมือนกับว่าเหมือนเขาปล่อยอะค่ะเหมือนเขาปล่อยแล้วเขาแบบเขาหลุดเขาหมุนมาอย่างเงี้ยค่ะเขาก็วิ่งไปที่ประตูเลยก็เปิดประตูมา
เออ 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 ครับ ครับ
อ่าเขาเห็นว่าเป็นโจ้ก็แบบ เขาก็แบบตกใจคือร้องไห้อะพี่แฟนแบบ
อ
แฟนแบืบร้องไห้อะร้องไห้อะคือผู้ชายร้องไห้อะค่ะพี่คือแบบ
ม ครับ
ตอนแรกเขาตกใจว่าคิดว่าเขาเจ็บไหมเขาปวดมากขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
อื
แต่พอมาแบบเจออย่างเงี้ย
มครับ ครับ
อ่า โจก็เลยเดินไปที่เคาน์เตอร์อะค่ะก็เลยตอนแรกก็คุยเขาว่าโอเค you ใจเย็นก่อนนะอย่าเพิ่งโอเคนะไม่เป็นไรอย่างเงี้ยโจก็เลยเดินไปที่เคาน์เตอร์
ครับ
reception นะคะพี่ก็
ครับครับ
ถามเขาว่าเออพี่คะที่นี่อ่าเจ้าที่เป็นยังไงอ่าเจ้าที่เจ้าที่
มีอะไร อืมๆๆแล้วเขาว่าไงครับ
เขาบอกอ่าเจ้าที่ที่เนี้ยค่อนข้างแรง
อ๋อ
อ่าเพราะว่าเขาจะมีแบบว่าชนชนเขาเรียกอะไรชน
ชนเผ่า
อ่าค่ะเขาก็จะแบบแรงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ นับถืออื
ใช่เพราะว่าตอนที่แฟนเล่าให้ฟังเนี่ยคือโจ้รู้แล้วแหละว่ามาจากอะไรเพราะเมื่อตอนกลางวันเขาพูดอะไรไว้
มๆๆ ครับ เขาไปลบหลู่ไว้เออดิเออ
ใช่คือโจ้น่ะรู้แล้วแบบพูดแล้วขนลุก
ครับ ครับ
ก็เลยแบบว่าขอธูปเทียนกับพนักงานเนี่ยค่ะแล้วก็พาเขาไปไหว้ขอขมา
แล้วเขาไปไหม
อืม ตอนแรกเขาไม่ไปพี่เขาแบบยังไงเขาก็ไม่ไปเขากลัวเขาบอกเขาจะขออยู่ที่หน้าเคาน์เตอร์เนี่ยคือแบบไม่ไปแล้วเช็คเอาท์ด้วยนะคะขอเช็คเอาท์เลยไม่ไม่เสียดายเงินที่จ่ายล่วงหน้าไม่อยู่ใช่ค่ะ
อาๆ อาๆ ครับ ครับ โอ้ไม่อยู่แล้วไม่อยากอยู่แล้วว่างั้นเถอะเจอขนาดนี้เออๆๆๆครับ
ใช่คือบอกว่าเขาบอกไม่เอาแล้วไม่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะโจ้ก็เลยบอกว่า
อืม
ยังไงเธอต้องไปขอขมานะเธอทำผิดเพราะว่าเมื่อก็ตอนกลางวันนะเธอพูดไม่ดี
ครับ ครับ
ก็พยายามอธิบายให้เขาฟังก็สุดท้ายก็คือไปกันหลายๆคนนะคะคือไม่ยอมไปสองคนกับโจ้คือต้องเอาพนักงานเอา
เออ
bellboy เอา
เออๆเข้าใจครับเออ
พนักงานที่อยู่เนี่ยค่ะก็
ครับ
ไปด้วยกันนะคะประมาณสี่ห้าคนก็ไป
อื มๆ
ไปไหว้เสร็จก็ไม่ยอมเข้าห้องนอนค่ะนอนตรงหน้าเคาน์เตอร์เลยนั่งนั่งกันทั้งคืนนั่นเลยอะค่ะไม่ไม่นอนเลย
โถ เออ แล้วตอนเช้าก็เช็กเอาต์ออก
ออกเลยค่ะ
เฮ้
คือพูดยังไงก็ไม่อยู่แล้วคือแบบ
ย ครับผม
ไม่อยู่ ไม่ยอมอยู่เลยขอเช็คเอาท์อย่างเดียวเลย
เออเนี่ยบาง ฟังเรื่องคุณโจ้บางที่บางทางเนี่ยของเขามีของเขาแรงจริงอย่างเงี้ยพอไปลบหลู่เนี่ยบางทีเราก็ต้องเรายิ่งเรามีเพื่อนหรือว่าแฟนชาวต่างชาติเราก็ต้องอธิบายให้เขาฟังเขาจะเชื่อไม่เชื่อไม่รู้แต่ว่าพยายามบอกว่าอย่านะอย่าอย่าลบหลู่นะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรไงแต่ถ้าเกิดมันมีขึ้นมาเนี่ยถ้าเขาโกรธมากๆบางคนถึงขนาดเคยเจอนะฮะผมเคยเจอคนโทรมาเล่าเนี่ยสูญเสียเพื่อนโดนเล่นแบบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สติสตังค์นี่ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวก็ดีก็มีอะไรเงี้ยเออ
ใช่หนักเลย ใช่คือช่วงนั้นช่วงนั้นแฟนโจ้แบบว่าจากที่ตอนแรกนับถือคริสต์คือ
เออ
ปัจจุบันนี้มามานับถือพุทธแล้วค่ะ
เอาเหรอ
ใช่ค่ะไม่ไม่ไม่เอาคริสต์แล้วค่ะเอา
ครับผม
มานับถือเปลี่ยนมานับถือพุทธเลยพระ
อืม
ติดคอตลอดตั้งแต่นั้น
อืมอืม อืมอืมอ่ะถึงแม้
คือแบบเจอจังๆค่ะ
จะ จะนับถือศาสนาก็แล้วก็แล้วแต่เพราะว่าทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีนะครับแต่ว่าเรื่องแบบเนี้ยบางทีกันไปต่างที่ต่างถิ่นแล้วก็ต้องแนะนำเขาเนาะแบบนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับอ่ะนั่นคือทั้งหมดสองเรื่องด้วยกันที่คุณโจ้มาเล่าให้เราฟังนะ
ใช่ ค่ะ
นะครับคุณโจ้ไงขอบคุณมากๆนะครับในคืนนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ยังไงก็ สวัสดีปีใหม่ด้วยย้อนหลังด้วยนะ
ค่ะเช่นกันค่ะพี่
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ